พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ พิมพ์แต่งของช่างโอเล็ก เป็นศิลป์ที่ เป็นพิมพ์แต่งที่คนยอมรับแล้วกันนะครับ ก็เป็นแต่งใหม่นะครับ สวยครับองค์นี้ สำหรับแบบที่ชอบ เขาเรียกว่าอะไรดี เอาแบบพระที่ไม่มีที่ติดีกว่า ถ้าแต่งแล้วเป็นพระที่ไม่มีที่ติเลยแล้วกันนะครับ แต่องค์นี้ผมก็เอาพระสมบูรณ์ไปแต่งนะฮะ เลือกพระสังฆาฏิสั้นไปแต่ง โค้ดดูง่ายเลยนะฮะ ดูง่ายจริงๆนะฮะ ต่อไปก็น่าจะหลายหมื่นนะครับ ผมคิดว่านะ แต่ตอนนี้ยัง แกก็ช่างโอแกก็ยังรับแต่งอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็เลยยังไม่แพง สวย สวยจริงๆฮะ